เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะเราจะไปตรวจสอบความพร้อมนะคะของพรรคการเมืองในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งในอีกพรรคการเมืองหนึ่งอย่างที่บอกท่านผู้ชมกันไปนั่นก็คือพรรคประชาธิปัตย์นะคะโดยเราจะไปตรวจสอบกันกับทางโฆษกของพรรคประชาธิปัตย์คือนายแพทย์ภูรณัฐสมุทรรักษ์นะคะถึงเรื่องของสถานการณ์ความวุ่นวายนะคะในเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แล้วก็การหาพันธมิตรในการจัดตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะเพราะว่าหลังจากที่คุณเนวินชิดชอบนะคะแกนนำพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาประกาศเอาไว้ว่าทั้งชื่อของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีและคุณเนวินยังออกมาประกาศอีกด้วยค่ะว่าถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นนะคะเจอกับความพ่ายแพ้คุณอภิสิทธิ์ก็จะต้องลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคนี่แหละค่ะเป็นทั้งสองประเด็นนะคะที่กำลังรุมเร้าพรรคประชาธิปัตย์ในช่วงของการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็เป็นประเด็นนะคะที่หลายๆฝ่ายกำลังจับจ้องนะคะกับความเคลื่อนไหวภายในพรรคประชาธิปัตย์นะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการออกมาปฏิเสธนะคะจากทั้งตัวคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็คุณสุเทพเทือกสุบรรณนะคะโดยเฉพาะกับท่าทีของคุณสุเทพนั้นได้ออกมาบอกเอาไว้แบบชัดเจนเลยนะคะว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องนะคะภายในพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมีการดำเนินการในกรณีที่ถ้าหากว่านะคะเกิดความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งขึ้นมาค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามนะคะยังมีข่าวกันออกมาด้วยว่าประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหัวข้อหนึ่งนะคะที่ถูกหยิบยกเข้าไปพูดคุยในที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์นะคะเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงนี้เราคงจะได้ไปตรวจสอบกันนะคะกับทางพรรคประชาธิปัตย์กันบ้างว่าณขณะนี้นะคะท่าทีและความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะคะโพลที่มีการจัดอันดับเนี่ยนะคะออกมาในขณะนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นยังคงตามหลังเนี่ยนะคะพรรคเพื่อไทยกันอยู่เดี๋ยวเราคงจะได้ตามกันค่ะเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะต่อสายพูดคุยกับทางโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กันได้เพราะฉะนั้นเราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
พร้อมที่จะสร้างความปองดองและพรรคเพื่อไทยนั้นไม่คิดแก้แค้นแต่จะแก้ไข
ในที่สุดก็มา ยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้ท้าชิงนายกหมายเลขหนึ่งจากอภิสิทธิ์
ขอแสดงความยินดีกับคุณยิ่งลักษณ์นะครับ จากนี้ไปก็คงเป็นการแข่งขันกันตามวิถีทาง
ไม่ใช่นอมินี ไม่ใช่หุ่นเชิด แต่เป็นโคลนนิ่งทักษิณชินวัตร Tnewstv สถานีข่าวสารของประเทศ
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
ถ้าเรามีจิตอาสาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราทำด้วยความจริงใจ ทำไปแล้วไม่เดือดร้อนใครทำไปแล้วสังคมนะครับ ตอบรับในทางบวกก็คือทำแล้วมันเป็นมรรคเป็นผลของประเทศอะไรก็ได้อะ
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะไปพูดคุยนะคะกับทางนายแพทย์บุรณัชย์สมุทรรักษ์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กันเลยตอนนี้สายเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณบุญดมครับสบายดีนะครับ
ค่ะสบายดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นช่วงของการหาเสียงแต่ว่าโพลที่ออกมาทุกโพลเนี่ยนะคะออกมาตรงกันเลยว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงตามหลังพรรคเพื่อไทยอยู่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้สัปดาห์นี้ครับถ้าดูสัปดาห์ที่แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ตามหลังประชาธิปัตย์ นะครับและถ้าวันนี้ถ้าดูโพลเกี่ยวกับนโยบายเช่นด้านการเกษตรก็เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็กลับมานำพรรคเพื่อไทย นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องปกติครับยังเหลือเวลาอีกเดือนกว่านะครับ คุณบุญดมก็มีประสบการณ์ในการเลือกตั้งหลายครั้งก็เห็นได้ครับว่า ความเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะยิ่งจากสัดส่วนของผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจนั้น มีส่วนครับทำให้ผลในวันนี้เนี่ยไม่อาจที่จะทำนายถึงผลในวันเลือกตั้งได้เลยครับ
ค่ะจะมีการปรับเกมในการต่อสู้ไหมคะ
ไม่หรอกครับผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติครับที่ การนำเสนอข่าวบางทีนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองก็ดูเหมือนว่าจะมียุทธศาสตร์ที่จะอ้างตัวเลขที่เหนือเกินจริงนะครับเช่นจะเห็นได้ว่าพูดตัวเลข270นะครับในขณะที่มีสสย้ายออกจากพรรคจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจแต่ว่าไม่ว่าจะโพลสำนักไหนนะครับก็ไม่มีนะครับที่ว่าจะมีพรรคหนึ่งพรรคใดที่ได้คะแนนเสียงสูงมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราก็เชื่อครับว่าก็เป็นความตั้งใจที่เตรียมการล่วงหน้าว่าหากคะแนนเกิดไม่ได้ดังนั้นก็จะไปอ้างว่ามีการทุจริตเลือกตั้งบ้างหรือว่าถ้าตั้งรัฐบาลไม่ได้หรือพรรคร่วมไม่ร่วมด้วยนะครับก็จะบอกว่านี้เป็นอำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแซงการเมืองนะครับส่วนการนำเสนอผลสำรวจของสื่อก็มีความสำคัญครับเช่นที่มีการสำรวจเรื่องดัชนีความเป็นผู้นำสี่ด้านเลยนะครับสื่อบางแขนงนี่ก็ไปรายงานในลักษณะที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วคุณอภิสิทธิ์ลดลงนะครับแต่ข้อเท็จจริงก็คือคุณยิ่งลักษณ์ก็เพิ่มจาก13เป็น 15% คุณอภิสิทธิ์ลดจาก47เป็น 45% นะครับส่วนต่างก็ยังเป็นอยู่หลายเท่าตัวแล้วก็การเลือกตั้งคราวนี้จะเป็นการเลือกตั้งระหว่างตัวผู้นำโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผลสำรวจโดยเฉพาะยิ่งที่จะบอกว่าเขตไหนใครจะได้เป็นสสนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะว่า วันที่ผลต่างๆรายงานออกมานั้นเนี่ยนะครับเป็นวันแรกที่มีการสมัครซึ่งส่วนใหญ่ในประเทศนั้นก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำครับว่าผู้สมัครในเขตนี้ในจังหวัดนี้จะเป็นผู้สมัครใครจากพรรคใดนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนครับว่าเป็นปกติครับที่จะมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็ความแตกต่างในวันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนจะดูว่าแนวทางจริงๆของแต่ละพรรคการเมืองนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ส่วนแตกต่างส่วนนี้ต่างหากครับที่จะเป็นตัวชี้นำว่าในวันเลือกตั้งนั้นประชาชนจะให้ความมั่นใจ เดินหน้าประเทศโดยการสนับสนุนพรรคการเมืองและผู้นำคนไหนครับ
ค่ะแล้วตกลงแล้วเนี่ยนะคะคะแนนณวันนี้เนี่ยนะคะที่กะแล้วก็ประเมินเอาไว้ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะได้สักเท่าไหร่เพราะดูเหมือนว่ายังคงมั่นใจว่ายังจะเป็นผู้ชนะอยู่
ครับจริงๆก็คงจะบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลายังเหลือเยอะนะครับแล้วก็ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินนะครับแต่ว่าจากการประเมินนะครับทั้งในส่วนภายในเองแล้วก็ในส่วนของคะแนนสำรวจต่างๆนั้นนี่นะครับก็เห็นว่าขณะนี้ยังแตกต่างกันไม่มากนะครับแต่จะแตกต่างกันมากขึ้นเมื่อแนวทางของแต่ละพรรค และของผู้นำแต่ละท่านนั้นเนี่ยจะมีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับซึ่งขณะนี้ก็ดูเหมือนจะชัดนะครับเพราะว่าทางพรรคเพื่อไทยก็เริ่มออกมาเปิดเผยว่าจริงๆไอ้ที่จะบอกว่าจะมีนโยบายประชานิยมล็อตใหม่นั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเจตนาจริงนั้นเนี่ยคือจะเอาคะแนนที่ประชาชนเลือกนั้นเนี่ยมาใช้ในการนิรโทษกรรมล้างผิดให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงและคุณทักษิณนะครับที่ชักนำอยู่เบื้องหลังแล้วก็ เป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อในขณะนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าตรงกันข้ามกับในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เพราะเรามองว่าการแก้ไขปัญหาการเมืองและสร้างปัญหาให้กับประชาชนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ประเทศเดินหน้าได้นะครับแล้วเราก็ยืนยันครับว่าปัญหาการเมืองนั้นจะต้องแก้โดยคนที่ไม่มีส่วนได้เสียนะครับแล้วก็ปัญหาของประชาชนต่างหากครับที่ต้องเดินแก้ไข
ค่ะ ค่ะ
เมื่อความ แตกต่างส่วนนี้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าประชาชนก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับว่าจะเลือกหรือไม่เลือกใครครับ
ค่ะคุณหมอวรุณัฐคะตัวเลขเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ160หรือเปล่าคะอย่างที่คุณเนวินได้บอกเอาไว้สำหรับพรรคประชาธิปัตย์
คุณเนวินคงจะไม่มีทางที่จะรู้ได้ดีกว่าการที่เราประเมินภายในของเรานะครับแล้วก็ยืนยันครับว่าไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมก็ไม่อยากที่จะเดิมพันด้วยตำแหน่งหัวหน้าทีมบอลหรืออะไรนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือว่า เชื่อครับว่าผลคะแนนสุดท้ายนั้นเนี่ยความแตกต่างระหว่างพรรคใหญ่นั้นจะมีไม่มากครับจะมีไม่มากไม่เกิน5เสียงถึง10เสียงครับ
ค่ะ คือหมายความว่าความแตกต่างจะมีไม่มากในส่วนพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ถูกต้องไหมคะ
ขณะนี้เชื่อว่าอย่างนั้นครับใช่ครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกะเกณฑ์เอาไว้ว่าจะถึง200ไหมคะ
คือเราก็เชื่อครับว่าถ้าประชาชนเริ่มเห็นนะครับว่าแนวทางในการที่จะ เร่งทำเรื่องที่เป็นการแก้ปัญหาทางการเมืองของกลุ่มคนหรือว่ามาล้างผิดให้คุณทักษิณนั้นเนี่ยเมื่อคนเห็นว่ามันจะเกิดสถานการณ์เดียวกันกับที่ คุณสมัครหรือว่าคุณสมชายทำในอดีตนะครับคือพอพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้งขึ้นมาเพราะคนก็ไม่เห็นด้วยครับที่จะใช้กฎหมายในการล้างผิดให้กับคนคนเดียวไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับเขาก็ผมคิดว่าสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เมื่อชัดเจนมากขึ้นว่าแนวทางมันแตกต่างกันนั้นเนี่ยครับคนก็จะกังวลครับก็จะกังวลว่ามันจะทำให้บ้านเมืองกลับไปวุ่นวายหรือไม่แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ต้องการให้บ้านเมืองเดินหน้าไม่กลับไปสู่ความวุ่นวายอีกครั้งหนึ่งครับผมก็เชื่อว่าคะแนนในส่วนของพรรคนั้นก็น่าจะสะท้อนความ
ค่ะ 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 ค่ะ
มุ่งหวังของคนที่จะเห็นบ้านเมืองเดินหน้าไปสู่ปกติครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้คุณหมอบุรณัฐคะกับตอนนี้กระแสเสียงของพรรคภูมิใจไทยดูเหมือนว่าจะมีอะไรที่กดดันภายในพรรคประชาธิปัตย์กันอยู่โดยเฉพาะกับตัวของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่จะมีการเปลี่ยนตัวเกิดอะไรกันขึ้นและทางพรรคจะทำยังไงต่อ
การเสนอตัวไม่มีแล้วครับผมคือยืนยันนะครับว่าพรรคจะได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งหรืออันดับสองนะครับจะได้มากหรือได้น้อยนะครับเราก็เสนอคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ดีนะครับส่วนจะ
ค่ะ
ได้คะแนนเสียงเกินกึ่งหนึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของการโหวตในสภาเป็นเอกสิทธิ์ของสสทุกคนนะครับเราเชื่อว่าไม่มีพรรคใดที่จะเป็นพรรคเสียงข้างมากพรรคเดียวนะครับเราเชื่อว่าคงจะเป็นรัฐบาลผสมนะครับพรรคร่วมก็น่าที่จะ
อืม ค่ะ อืม
มีส่วนนะครับแล้วก็ผมก็เชื่อครับว่าพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันนั้นนะครับไม่น่าที่จะเห็นด้วยกับแนวทางในการที่จะล้างผิดและสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองนะครับผมคิดว่า
อืม หมายความว่า
ครับ
ทางพรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเดิมเนี่ยยังคงจะเกาะเกี่ยวเป็นรัฐบาลร่วมกัน
ผมคิดว่ามันขึ้นกับแนวทางของแต่ละพรรคใหญ่มากกว่านะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการที่จะ
อืม
ให้บ้านเมืองเดินหน้านะครับไม่เอาปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองมาเป็นอุปสรรคนั้นนี่นะครับมันก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ว่าพรรคใดที่สามารถที่จะรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็สามารถที่จะเสนอบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับแต่ว่าถ้าแนวทางของพรรคใหญ่พรรคหนึ่งยังยืนยันที่จะ
อืม ค่ะที่ อืม
ใช้กระบวนการล้างสีแก้ไขปัญหาการเมืองนะครับเป็นทางออกให้กับบ้านเมืองแล้วก็เกิดความวุ่นวายเพราะว่าคนในสังคมไม่ได้เห็นด้วยนะครับผมก็เชื่อครับว่าก็จะมีปัจจัยครับที่จะทำให้พรรคร่วมนั้นพิจารณาดูแล้วก็เห็นว่าเหมาะสมหรือไม่นะครับที่จะร่วมเส้นทางเหล่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้คุณหมอวรณัฐคะจริงเท็จยังไงที่มีข่าวออกมาว่าทางตัวคุณอภิสิทธิ์ไปพูดในที่ประชุมพรรคบอกว่าถ้าหากคะแนนของพรรคเนี่ยได้ต่ำกว่า180จะลาออก
ครับไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีครับก็เป็นรายงานข่าวก็ตามปกติครับก็คือเป็นรายงานของข่าวที่ไม่ปรากฏแหล่งที่มาผมก็ไม่ทราบว่า
ค่ะ อืม
ไปให้ความเห็นได้ไงครับกับคนที่ไม่ปรากฏว่าใครเป็นคนพูดนะครับแต่ว่าไม่มีครับรู้สึกพูดชัดนะครับว่าถ้าเผื่อพรรคถดถอยลงนะครับก็คงจะไม่อยู่เป็นอุปสรรคนะครับแต่ว่าผมคิดว่าการประเมินเรื่องของใครก็ตามนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ค่อนข้างมั่นใจครับ
ค่ะทีนี้ชื่อของคุณ
ประชาชน ก็ยัง ให้ความหวังอยู่ครับ
ค่ะยังชื่อของคุณชวนนะคะชื่อคุณสุเทพชื่อคุณกรณ์มีสิทธิ์ไหมคะที่จะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกแทนคุณอภิสิทธิ์
อ๋อในอนาคตในส่วนของท่านอื่นนั้นก็ไม่ทราบนะครับเรื่องอนาคตนะครับในส่วนของท่านประธานที่ปรึกษาเองท่านก็พูดชัดครับว่าท่านเองก็เป็นบุคคลที่ให้การสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์นะครับทำงานมาแล้วท่านก็เห็นครับว่า ในช่วง2 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ทำงานได้ดีนะครับแสดงวุฒิภาวะในการที่จะหลีกเลี่ยงความรุนแรงแล้วก็แก้ไขปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองโดยการ เอาประโยชน์ของประชาชนในเหนือประโยชน์ส่วนตัวนะครับแล้วก็พยายามที่จะไม่เพิ่มความขัดแย้งความแตกแยกในบ้านเมืองนะครับสามารถที่จะฟื้นความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจได้นะครับเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับในเวทีโลกนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณชวนก็เหมือนสมาชิกพรรคทุกคนแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเหมือนกับประชาชนส่วนไม่น้อยในประเทศนะครับที่ยังคงหวังที่จะให้โอกาสรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ทำงานต่อไปครับ
ค่ะเอาละค่ะหมดเวลาพอดีค่ะคุณหมอคะก็ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับคุณบุรดมครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะนั่นก็เป็นคำตอบนะคะที่มีออกมาจากปากของโฆษกพรรคประชาธิปัตย์แหละค่ะก็ยืนยันนะคะว่า จะไม่มีการลาออกจากหัวหน้าพรรคนะคะเพราะว่ายังคงมั่นใจค่ะนะคะว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะชนะการเลือกตั้งซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็คงขึ้นอยู่กับประชาชนที่จะเป็นผู้การเลือกนะคะพรรคที่ตัวเองชอบและพรรคที่ตัวเองติดตามกันอยู่นะคะผลการเลือกตั้งหลังวันที่3กรกฎาคมเราคงจะได้ทราบอย่างชัดเจนแล้วค่ะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันดิฉันบุรดมจิตดอนพร้อมกับทีมข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก